ผลการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 49 จันท์เกมส์ ฟิตเนสชายรุ่นความสูงเกิน 170 เซนติเมตร รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 5 ได้รับเกียรติบัตรได้แก่นักกีฬาหมายเลข 179 ธเนศ ชูศรีโสม ขอนแก่นภาค 3 ชนะเลิศอันดับที่ 4 ได้รับเกียรติบัตรได้แก่นักกีฬาหมายเลข 181 สุวัฒน์ เฉลิมมีประเสริฐ ขอนแก่นภาค 3 รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 3 เหรียญทองแดงได้แก่นักกีฬาหมายเลข 182 สุปกรณ์ อนุศักดิ์ มหาสารคามภาค 3 รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 2 เหรียญเงิน ได้แก่นักกีฬาหมายเลข 180 ปัทธินันท์ กันณรงค์ จันทบุรีภาค 1 และรางวัลชนะเลิศเหรียญทองได้แก่นักกีฬาหมายเลข 67 พัชรพงษ์ พจนโกศรี ประจวบคีรีขันธ์ภาค 2 ขอแสดง